สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับ pongpang channal นะคะ
ค่ะ ตอนนี้ก็ช่วงเย็นๆนะคะ ก็จะมาดูน้อง5ตัวคือ น้องแมว น้องแมวนะคะนี่อันนี้ชื่อน้องขาวค่ะฮะ ชื่อ
น้องเข้มครับ
น้องเข้มค่ะ
นี่ครับสวัสดีครับ
อันนี้คือน้องรายนะคะ คือตัวที่3ตัวใหญ่มากน้องรายนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นผู้หญิงคนเดียวเลยคือน้อง ขุน น้องขุน
วน
อันนี้แล้วก็เหลืออันนี้ตัวที่4นะคะ ก็เหลือตัวที่5ก็คือ น้องแบกปู
เปียกปูน สวัสดีครับผมชื่อเปียกปูนครับผม
ค่ะ เราไป ตอนเย็นน้องก็จะมาวิ่งเล่นกันนะคะ
อีกตัวนึงที่จะกัดแมว
<laughs> นี่โอ้โหเล่นกับน้องหมานะคะ
น้องหมาไม่เล่นด้วย
นี่
ทำไมอ้วนแต่ทำไมไม่โตสักทีอ่ะ
เริ่มเย็นแล้วก็น้องก็จะมาเล่นกัน เพื่อรอกินข้าวนะคะ ติดตามชีวิตแมวนะคะ <laughs> ตอนเย็นแมวทำอะไรบ้าง ก่อนที่จะเข้า ห้องนะคะ ตัวยังใหญ่
ไหนแล้วมันผิดตรงไหน
นะคะ อันนี้น้องรายนะคะ อันนี้ น้องจะนิสัยนะคะ คือ ชอบกินค่ะ ถึงอ้วนขนาดนี้ แล้วก็ไม่ค่อยจับอะค่ะ จับได้แต่ น้องชอบรำคาญ นี่อันชื่อน้องราย น้องรายน้องรายนะ ต่อไปนะคะ คือน้องเข้มนะคะ น้องเข้มเป็นคนขี้กลัวนะคะ แล้วก็ สี ก็สวยค่ะ สีน้ำตาล
น้องเป็น
แล้วก็มีหน้าเด่นๆ
เมื่อก่อนชื่อว่าอะไรเมื่อก่อน
<laughs> น้องนิสัยนะคะก็เป็นคน ชอบอ้อนนะคะ แล้วชอบมุดนะคะ
ไม่ค่อยกัด อ้าว
อ้าวขี้เลย <laughs> ขี้ ขาวนะคะ ก็เป็นคน ที่สกปรกนะ นึกว่าตัวขาวแล้วก็โอ้โห
หนูขนสีขาว
พุกสันดำเลย
หนูจะทำอะไรก็ได้
มีนิสัยนะคะขี้รำคาญนะคะ แล้วก็
ชอบกัดด้วย
<laughs> นี่
ว่าไงลูก
บ่นอยู่นั่นแหละ จะบ่นแม่นักหนา
โอ้โห โอ้โห ขาว
เรียกหนูทำไมเนี่ย
ขาว
ไป
บัวขาว
ต้องตอบเป็นภาษาแม่อีกแล้ว
บัวขาว บัว บัวมาหาแม่มา
โอ้ย
ชอบเล่นอะไร
นี่อันนี้ ตอนที่จะกินอะไรก็อ้อนนะคะ แต่ ไม่ค่อยให้จับนะคะ ตบแล้วตบเลย
อย่ามากวน
อ่ะ
ไม่เชื่อหนูอีกว่าหนูจะเริ่มรำคาญแล้วเนี่ย
ไม่เชื่อ ลองจับอีกที
ไม่เอาแล้ว
เดี๋ยวนะ
เพราะว่าคน
น
น่า
ี่
ไม่
ไป ไป
อ่ะ
แม่หนูอยากจะง่วงแล้วเนี่ย
นี่แล้วก็ ชอบอ้อนตอน จะกินข้าวนะคะโอ้โห เล่นกับน้องหมานะคะ หมาที่บ้านนะคะ ก็ไม่กัดแมวนะคะ
ชอบเล่นกับแมว
เล่นกับแมว
เล่นนะ ทุกวัน
ทุกตัวค่ะ
แต่น้องไปได้ขาวไอ้ขาวนี่ไอ้ขาวนี่เรียบผ้าเลย
น้องขาว
ขาว
เล่นกับหมาก็ไม่ได้ค่ะ
จะตบเลย
เลงไหมแม่
ขา
ขอเทใช่ไหม
ขา ขา
นั่งอย่างท่าเนี้ย
เฮ้ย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 
อันนี้คืออะไร
เล่นกับหนูเลย
เหมือนแมวอะ
ชื่อน้องสร้อย นั่งรอ ไม่มีใครมาเล่น
อันนี้นะคะก็คือน้องขุนนะคะ น้องขุนนะคะ คือโคขุนค่ะ เป็นผู้หญิงนะคะ
แม่เห็นว่าเป็นผู้ชายหรือไง
นี่ค่ะ น้อง จะมีนิสัยนะคะ
ขี้กัด
ขี้กัดค่ะ
หนูกัดเหรอไม่ใช่ว่าหนูไม่รักนะ
แต่ตอนที่ เราจะกินข้าวหรือว่าอะไรเงี้ยก็
หนูรัก แต่หนูอยากกินข้าวแล้วแม่ไม่ค่อยให้อ่ะ
กัดเพราะว่าให้เราตื่นนะ
แม่ก็รู้นี่
นี่ค่ะ
หนูรักนะ
น้องโคขุนนี่ อันนี้ก็ ตัวเล็กสุดคือน้องแบบปูนนะคะ
ว่าไงครับแม่ ที่เล่น
ที่เล่น
อ้อหนูยังเด็ก
ทุกวัน เล่นทุกคืน
จะไม่ให้เล่นยังไงอ่ะ แม่ก็ฮะ ไปดีกว่า
โอ้อันนี้ก็
ไม่รู้จะเล่นกับใคร
ไม่อันนี้ไม่ใช่แมวนะ
มาตรงนี้ดีกว่า เฮ้ย ขอ เท้าหน่อย
ขาว
จะไม่เรียกทำไมอีกนะเนี่ย
ขาว ขาว
โอ้ย
ขาวครับ
เรียกทำไม
ขาว
เนี่ย
โห
เรียกทำไม
เขาเรียกรู้เรื่อง
ผมรู้แล้ว
มีแมวสี่ตัว
ทั้งหมด5 ตัว
มีอะไรบ้าง
มีน้องขุนน้องเข้มน้องขาว น้องขุนเอ้ย น้อง
ใช่แมวตัวเองไหมเนี่ย
น้องเปียก
แล้วก็อะไร
น้องลาย
น้องลาย
จริงๆแล้วอ่ะ
น้องลายตอนนอนอ่ะ เขาชอบกัดเพราะว่าเขาจะกินข้าว
น้องก็ชอบกัด ถ้าจะเอาน้องก็จะกัด
อ้าว อันนี้คืออะไรเนี่ยคืออะไรเนี่ย พระพี่ก๊อก ไอดีใจ
ใจดีไม่มีใครเล่นกับหนูสักที
เอ้า นี่นะเอาแล้ว
อยากเล่นด้วย อยากเล่นด้วยครับ แม่
นี่น้องเข้มนะคะ
ขอต้มตูดหน่อย
กับน้องกัดนะคะกัด
ว่าไงครับแม่
นี่
ผมหล่อไหมขาวพี่หล่อไหม
น้องกัด โอ้โหโดน
ตบเลย
ตบเป็นไง
อะไรวะเราหล่อกว่าก็ไม่ได้
เอาดิเอาดิเอาดิ ค่ะเราจะไปดูตอนที่เรียกกินข้าวนะคะไป รอนะรอเข้าห้องนะ
พ่อเมื่อไหร่จะเปิดห้อง
ไป
รอเนี่ย
ไป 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 ไอ้เข้มอ่ะ เข้ม เข้มไป เราก็จะ
รีบเข้ามา
กินข้าวนะคะ
หาหนูเร็ว
โอ้โหอะไร
กินข้าวแล้ว
โอ้โห โอ้โหนี่ นะคะ <laughs> โอ้โห น้องเล็กขึ้นมากินเลย <laughs> น้องขาว นี่นะคะ ทั้งหมด5ตัวนะคะต้องเลี้ยงทุกวันนะคะ เลี้ยงทุกเช้าทุกเย็นนะคะบางทีก็ เลี้ยงตอนกลางวันด้วยนะคะ นี่ น้องกินข้าวกัน นี่น้องขาวน้องเข้ม น้องราย น้องโคขุนแล้วก็น้องโห ดำ <laughs> มองไม่เห็นเลย นี่นะคะก็คือน้องเปียกปูนนะคะ <laughs> นี่ นะคะ ก็มาเล่าประวัติของแมวทั้ง5ตัวนะคะ คือน้องเปียกปูนนะคะ คือเป็นกำพร้าแม่นะคะ มีพี่น้องทั้งหมด4ตัวนะคะ เขาเสียชีวิตกันหมดค่ะ แม่ของเขาคือ เป็นแมวของพี่นะคะ คือ เขาทิ้งไปค่ะ แล้วก็เลยอยู่กับเราค่ะ แล้วก็ คือน้องหัวขาวนะคะ บัวขาวไม่สบายตั้งแต่เด็กนะคะ ก็เลยแม่เขาเลยทิ้งเลยค่ะ ไม่ได้กินนม แล้วก็แม่เขาก็เลยไป เอาลูกอีก2ตัวไว้บ้านย่านะคะ คือน้องกวักกับน้องดำนะคะ แล้วน้องขาวก็อยู่กับเรานะคะ น้องลาย น้องเข้ม น้องขุนนะคะ ก็มีแม่นะคะ แม่เขาเลี้ยงดีมากนะคะ ตั้งแต่ พอฉีดยาคุมไปนะคะ แม่เขาก็เลยหายไปค่ะ เราก็เลยมีเด็กกำพร้าแม่ทั้ง5ตัวเลยค่ะ ไป แม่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  เอาแล้ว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  แล้วน้องแล้วเขาก็จะไปกินข้าวที่อา เอาให้นะคะ แล้ว กินอาหารเม็ด เสร็จแล้วก็จะกินข้าว จะกินอะไร จะกินอะไร
ข้าวครับแม่
1 ทุ่ม 35ก็น้องต้อง เข้าห้องแล้วนะคะ ยังเหลืออยู่มีใครอยู่บ้าง น้องขุนก็ปล่อยให้น้อง ไปฉี่ไปเยี่ยวนะคะ หรือว่าไป อุจจาระนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นที่นอนของ น้องรายนะคะก็คือต้องนอนบนที่นอนนี่ นะคะ เราก็มาดู อีก คนนึงคือนี่ที่นอนประจำเขานะคะ น้องบัวขาวนะคะเป็นพี่คนโตนะคะ ค่ะอันนี้ ที่นอน <laughs> ของน้องโคขุนนะคะ นี่เขานอนข้างล่างนะคะแล้วก็นี่ที่นอนของน้องเข้มนะคะ ค่ะ ก็เป็นที่นอนของน้องเป็ดปูนนะคะนอนในช่องเสื้อผ้านะคะ โอ้โห มาจะน้องหลับแล้วนะคะ ค่ะเราก็จะมา ปิดคลิปกันนะคะเพราะว่าน้องๆก็จะหลับกันหมดแล้วนี่ น้องขาว <laughs> ค่ะแล้วก็
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ป่องแป้งด้วยนะคะ
ค่ะหนึ่ง สามพี่น้อง ไม่นอน ใช่ นอน เฮ้ย บ๊ายบาย